นะนกกระเรียนพันธุ์ไทยนะครับ วันนี้ผมมามาที่ นะครับนี่ฮะศูนย์เรียนรู้นกกระเรียน นี่ครับอยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ดูครับ เขาบ้านเขาอยู่นี่เนาะ เขาก็เลยอยู่ที่นี่ยาวเลย นี่ มีคนมาค่ำขนาดนี้มีคนมาดูนะ เหมือนเราอะไม่รู้ว่าเขาจะมาไง เออเขาก็เลยเตลิดมาดู
ใช่
ยังอยู่ครับนกเรียนตัวนี้
เอาจะถ่ายอะไรมืดวะ
อ่าโอเคนะครับ เราให้ดูกัน แบบ ใกล้ๆมันมีสองตัวนกเรียนไทยสายพันธุ์ไทยแท้นะครับ ก็มีโอกาสก็มานะครับที่นี่ เป็นศูนย์เรียนรู้แต่บรรยากาศดีมากครับ ถ้ายิ่งมาช่วงเย็นๆโอ้ยิ่งอย่างดีเลยครับบรรยากาศดีมากนะครับก็ ฝากทุกคนชาวบุรีรัมย์นะครับมาเยี่ยมชม ใครยังไม่เคยมาก็มาครับ มาให้มาดูว่า สัตว์ที่ มีที่ ประเทศไทยแต่มีที่บุรีรัมย์ที่เดียวนะครับก็มาช่วยกันอนุรักษ์มาช่วยกัน สนับสนุนนะครับ นะครับฝากด้วยนะครับ ที่นี่มามีเป็นศูนย์เรียนรู้นะครับ มีทุกอย่าง ดูหมดเลยนะครับศูนย์เรียนรู้ที่นี่ นะครับก็ยังขาดแคลนหลายๆอย่างนะครับ ก็ฝากให้ทุกคน นะครับคนบุรีรัมย์มาช่วยกันสนับสนุน นะครับดูแลนกกระเรียนไทยเรา ซึ่งก็จะ ยิ่งถ้าเราดูแลเขานะครับก็จะทำให้ นกกระเรียนไทยเรายัง ซึ่งมันสูญพันธุ์ไปนานแล้วนะครับ แล้วมันยังกลับมามันมีที่ประเทศไทยแล้วก็ที่บุรีรัมย์ที่เดียวนะครับณปัจจุบันนะครับก็ฝากมาช่วยกันให้กำลังใจ นะครับผมสวัสดีครับ